สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดนะคะ unit ที่ ห้า Pet Day นะคะ หน้า สามสิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนดูคอลัมน์ A ก่อนนะคะ คอลัมน์ A อ่ะเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนเช็คนะคะ เครื่องหมายถูกตามคำสั่งนะคะ ประโยคที่คุณครูให้นะคะ ในคอลัมน์ A นี้จะมีทั้งหมดนะคะ หก ข้อ ใน หนึ่ง ข้อก็จะมี สอง ภาพนะคะ choice ให้นักเรียนเลือก แต่นักเรียนก็ต้องดูคำสั่งด้วยว่าคุณครูสั่งว่ายังไงนะคะคำสั่งในคอลัมน์ A นะคะ ข้อ หนึ่ง This is a cat. ข้อ สอง This is a bird. ข้อ สาม This is a fish. ข้อ สี่ Is this a hamster? No, it isn't. ข้อ ห้า Is this a snake? Yes, it is. ข้อ หก Is this a turtle? No, it isn't. จากคำสั่งของคุณครูนะคะ คุณครูก็ขอยกตัวอย่างข้อที่ สี่ นะคะ ให้นักเรียนดู ข้อที่ สี่ คุณครูบอกว่า Is this a hamster? No, it isn't. เขาถามบอกว่า เนี่ยนะคะ มันคือหนูแฮมสเตอร์ใช่หรือไม่ เขาตอบว่า No, it isn't. ไม่ มันไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์ นักเรียนก็สังเกตดูข้อที่ สี่ นะคะ ว่าภาพสองภาพเนี่ย ภาพไหนนะคะ มันไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์นะคะ นักเรียนก็ดูอ่ะคุณครูก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ ว่าเป็นภาพที่ สอง ของข้อที่ สี่ เพราะภาพแรกมันเป็นหนูแฮมสเตอร์ทั้งสองภาพนะคะ ส่วนภาพที่ สอง ของข้อที่ สี่ มันมีหนูแฮมสเตอร์ไหมคะ มันมีหนูแฮมสเตอร์ก็จริง แต่ว่ามันทำไม มันมีกระต่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็คือ no it isn't มันไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์นะคะ คอลัมน์ B นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านประโยคเนี่ยนะคะ แล้วก็ circle แปลว่าวงกลมรูปภาพ ในข้อที่ หนึ่ง ก็จะมีรูปภาพ สอง รูปภาพให้นักเรียนเลือกคือ A แล้วก็ B นะคะ ข้อ หนึ่ง นะคะเขาถามว่า This is a dog. This is a dog. นักเรียนก็สังเกตดูรูปภาพ นี่คือสุนัขหนึ่งตัว ภาพไหนคะ A หรือ B ถ้า A นะคะ นักเรียนก็วงรูปภาพไปนะคะ ภาพภาพ A นี้คือสุนัขหนึ่งตัว ข้อที่ สอง สาม สี่ ห้า และ หก นะคะ ก็ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ แล้วก็นักเรียนก็วงกลมมานะคะ วันนี้ครูขออธิบายนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ Super Kids นะคะ ในหน้า สามสิบเจ็ด ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้า สามสิบแปด และ สามสิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ